มาเขียนใต้แสงนีออน
ข้างในชั้น ใต้แสงนีออน
เอาเพลงแจ็คหน่อย ไหนดูฟันนี่ฟันที่รถมอเตอร์ไซค์ล้มอ่ะ ใส่กระเป๋าให้ อายุเท่าไหร่นะ เฮ้ยมามอเตอร์ไซค์เหรอ จริงปะเนี่ย ไม่น่าเลยลองพื้นเตี้ยขาดหายไปเลย เพลงอะไรจ๊ะ มาเมื่อไหร่ก็รอ ไปทำอะไรกับเสกโลโซไหม ชอบเขา ชอบพี่แจ็คมากกว่าสามีเธอก็หน้าคล้ายพี่แจ็คนะ
แล้วก็มาช้าด้วย
ตอนตกรถอ่ะ
<laughs> มาแล้วฝนกันหน่ำเลย
เขาสงสัยจะตกรถยังไงเกิดรถไม่ตามพี่แจ็ค
เดี๋ยวไปสิงห์บุรีต่อ
เขาก็หน้าตาดีนะเขามีสไตล์ของเขา ฮะ เขาก็มา แต่เขาไม่เข้ามาเพราะเขาอายที่มีพยานนี่หรอ
เอานอนเอานอนเอานอนลง
มาเขาภูมิใจ เขาบอกป้อมสวยทุกวันเลยเหรอ ตอนนั้นเขาใช้ที่ตายยัง ตอนเขาพูดอ่ะ อ่ะร้องเพลงดีกว่าเดี๋ยวคุยป้าแล้วค่อยคุยกัน เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวหนาวเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักฉัน นานเท่าไรก็รอ โดยรวมเขาก็เริ่มแก่แล้วหน้าเหมือนโต๊ะกันนะ
แก่แล้วหน้าเหมือนโต๊ะ
อ๋อ ไม่พูดไม่พูดสวยจากที่จากที่ ไม่ไหนนะ รู้แล้วทำไมเขาถึงชอบขอเพลงนี้ เพราะชีวิตนี้เขาร้องเป็นเพลงเดียว เขาถูกร้องมาทั้งหมดอ่ะไม่ร้องตามสักเพลงเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่ป้อมวังหนอง
น่าขอด้วยนะ เดี๋ยวช่วยหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับ โอเค อ้าว ไปมาจี้หน้าผมไม่เห็น แล้วก็เงียบเลยนะขอบคุณครับ
แม่ตุ๊กมาเงียบ
ขอบคุณครับ แค่อยากให้รู้ว่ารักนะ รู้ไหมรู้ไหม ไม่ ทีนี้เหรอโบ โลวีกา
หาคีย์ไม่เจอ
อะไรเนี่ย ทำไมทีเมื่อกี้ลบ
คีย์ลบ
ทำไม
delete ออกก่อนนะ
นะนางเอก เอ็ม วีมาเร็วมาคนมาเร็วเคยไปแสดงเคยไปแสดงที่ลีมาแล้วนางเอกเขา นี่ import จากเมืองลี นะฮะนางเอกคนนี้
นางเอก เอ็ม วี
ฮะ ไม่เอาแต่ลุกนะ ไม่เอาไม่เอาแต่แบนพ่อเลย เสียใจเสียใจส่วนตัวส่วนตัว
ไม่เอาแต่ลุกไม่เอาแต่ลุก
นั่งนั่งนั่งขอบนั่งขอบ
นั่ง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 
ระวังน้ำตาตก นั่งด้วยนั่งด้วย มาเร็ว นี่เจ้าของวันเกิดยังไม่ได้ขนาดนี้นะ
เจ้าของวันเกิดไม่ได้ขนาดนี้
ยิ้มหวานด้วย ทำท่าเหมือนทำท่าเหมือนรอผู้ชายคนนึงอยู่ร้องไห้ เพราะนั่งเออเออเหมือนน้ำตาตกอ่ะนั่งเหมือนน้ำตาตก โนวีเตากะตอกิตอกะเส กาโม ก็อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้ รักเธอ ตั้งแต่หัวใจ ถึงเอาเสมอ อยากให้เธอไม่เคยจะเดิน ออกไป ทางมันมาไกลเกินก็ตามแต่ใจ ใกล้กัน ก็แค่นั้นจะสั่นสะท้าน เธอละเมอหรือเปล่า โปรดเล่าห่วงใย ทุกลมหายใจ ในเดือนสิบเก้า เอาผู้หญิงร้องผู้หญิงร้อง ที่สัญญา เอาไว้ เธอรู้ไหม จะบอก เธอทำเสมอ ไปได้ยังเหนื่อยแล้ว นั่งเฉยเหนื่อยเลย โนวิกาโบกตอกิตอกเส กาโม อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้รักเธอ ถึงน้ำจะไกล เพื่อใจเสมอ ไม่จบแบบ กับเธอทุกนาที ใจ นางเอก เอ็ม วี import จากเมืองลีนะ เขาเรียกว่าของ limited ของหายากนะ
โอ้ยกามค้าง
จะได้ยังยัง นี่จะบอกว่าจบรอบไปนั่งยิ้มใหญ่เลยนะ นั่งขำแก้มกระเพื่อมเลยนะ No you know ก็ตอนที่นอนเซ กัน แม่ขอโทษ แต่อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้รักเธอ ถึงน้ำจะไกล เพื่อใจเสมอ เฝ้ารอวันเจอ กับเธอ นาที
เขินขนาดเกาแขนเลย อะเดี๋ยวหนังหลุด
นี่เขาอะไรมาแล้ว เหนื่อยแล้วนะ นี่ คือ มหายานอ่ะเขานั่งใช่ไหมแล้วไฟมันส่องเข้าหน้าเขา แล้วเขาอยากร้องตามเลยเขาบอกไม่แม่นเลยนะแล้วลิ้นเขาแบบ เหมือน เหมือนเหยื่อล่อปลา มันเรียกอะไรนะเหยื่อปลอมเหยื่อปลอมอ่ะเหยื่อปลอมเหยื่อปลอมเออนี่เห็นดูแล้วหน้าไปตกปลาแล้วเลย
เหยื่อปลอม
คนย่อย่อปลาช่อนหน่อย
เหยื่อปลอมเหยื่อปลอม เหนื่อยนะ
เพลงเมื่อกี้ไม่มีก็ได้วันนี้เพลงเมื่อกี้
อายายบอกเหนื่อยนะ เค้กมายังลูก
เดี๋ยวเรากลับไปชั้นนครที่เวทีไหนนะครับนครจ๋า
แม่พรขึ้นฝั่งนี้
พรถ้าดูแล้วเนี่ยพี่เกียรติกระโดดขึ้นมาเลยได้ไหม
พอถ่ายให้หน่อย
นี่เมื่อกี้เดินข้างนอกชวนตีกรอบลงลงบึงแล้ว ไม่ไหว